แปดห้าศูนย์ นะคะ เครื่องนี้ขนาด สี่ ฟุตค่ะ หัวจับ เก้า นิ้ว รูผ่าน สอง นิ้วนะคะ ใช้ไฟ สองร้อยสาม เฟสเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมการเทสเครื่องกันค่ะ
นี้รอบสามร้อยเก้าสิบห้า
อ่า อันนี้ สามร้อยเก้าสิบห้า นะคะ รอบ โล
อันนี้รอบสามสิบสอง
อันนี้รอบ สามสิบสอง
อันนี้แปดสิบสอง อันนี้สองร้อย อันนี้ห้าร้อย
อืม
เอาเร็วสุดเลยแปด
มีรอบเร็วสุดนะคะ เครื่องยังเงียบเลย
รอสี่
อันนี้ฟีดเนาะ
สี่ปกติ นี่ก็ปกติ
ปกตินะคะ
นี่มาเกี่ยว
ไปเป็นเกลียวค่ะ อ่า เป็นเกลียวก็หมุนปกตินะคะ
ปกติ
เครื่องเงียบค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เครื่องขนาด สี่ ฟุต หัว
เบรกก็ปกติ
อ่า เบรกก็ปกติด้วย
ทุกอย่างปกติ
โอเค
ปกติทุกอย่าง
หัวจับ เก้า นิ้วนะคะ หัวจับ เก้า นิ้ว อ่า ยันศูนย์ ลื่นปื๊ด
เครื่องนี้จะเป็นหัวเจาะให้ไม่มีไม่มียันศูนย์มามีหัวเจาะ
อันนี้เป็นหัวเจาะเนาะ โอเค รูผ่าน สองจุดห้า นิ้วค่ะ อันนี้รูผ่าน สองจุดห้า นิ้ว โอเค เรียบร้อย